Year of eighteen eighty-six, the people of Sukhothai
ใครที่ยังไม่ได้ไปกราบสักการะนะครับ มาถึงจังหวัดสุโขทัย
มากมาย
ครับ
ที่จะให้ท่านได้ท่องเที่ยวไปด้วย แล้วก็นี้มาแวะเวียน
มูกันทุกวันเลยครับ
ที่วัดราชธานีสำหรับการเวียนเทียนวันมาฆบูชากันก่อนไม่ว่าจะเป็นวันอาสาฬหบูชาหรือว่าวันวิสาขบู
มือพร้อมกันนะครับ อภิปูชยามาสการเรนะสการเรนะ สังฆังอภิปู พุทธังภะคะวะโตสาวกพันเตวิสุวิสุราคา ติสรเนนะสห ปัญจ สหปัญจศีรานิยาจา
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
การท่องเที่ยวจากจังหวัดสุโขทัย แล้วก็จะเดินสุดท้ายแล้วก็คือการเวียนเทียนนะซึ่งทุกๆวัดนะก็จะได้มีเป็นอย่างไร ในเรื่องของ ความสำคัญของวันมาก็คือสมเด็จพระอรหันต์ทั้งหมดก็ได้มา Uh, we apologize for the any
นะครับเชิญ แล้วก็ ท่านนะครับได้ต่อเทียนนะครับสัมพุทธัสสะ นะโม รัตนัตยเสวะ ปิยา วันนะ สุขา เป็นการเจริญพระธรรมคุณนะครับรอบที่สามเป็นการสรรเสริญพระธรรมคุณด้วยการสวดสุปฏิปันโนนะครับฉะนั้นก็จะทำให้ตั้งจิตใจของท่านเป็นสมาธิแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลอันสำคัญในวันนี้เรียนเชิญ นั้นเป็นมงคลอย่างสูงสุดนะครับ วันนี้เป็นการบูชาในเดือนสามคือพระสงฆ์หนึ่งพันขึ้นวันเพ็ญเดือนสามนะครับ หลาย และเจริญด้วย จตุรพิธ